สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาทำไก่ผัดขิงกันค่ะ เริ่มแรกจากการเติมน้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะคะ แล้วพอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียม หลังจากนั้นพอเจียวกระเทียมไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ใส่ พริกค่ะ แล้วก็ใส่ หอมใหญ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ กระเทียมสุกสักระยะหนึ่งนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มใส่พริกนะคะ แล้วก็ใส่ขิงค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่หอมใหญ่ค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อไปจะใส่ไก่นะคะ ไฟไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ก็จะผัดไก่นานนิดนึง ก็ผัดไก่ไปเรื่อยๆให้ คนให้เข้ากันค่ะ ผัดจนกว่าไก่จะสุกค่ะ ตอนนี้เริ่มเหยาะน้ำมันหอยนะคะ จากนั้นก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนิดนึงค่ะ กับปริมาณตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เหยาะๆให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ2ปลายช้อนนะคะ แล้วก็คลุกให้น้ำตาล ไปทั่วๆค่ะ ให้มันเค็มหวานทั่วๆกัน แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนะคะ จะได้หอมๆ ผัดต่อไปค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่านะคะ ประมาณแค่นิดเดียวพอค่ะ พอให้มีน้ำขลุกขลิก